สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูแจ๋วนัดกับนักเรียนไว้แล้วว่าคุณครูแจ๋วจะไปหานักเรียนที่บ้านนะคะ คุณครูแจ๋วมาถึงบ้านนักเรียนทุกคนแล้ว วันนี้คุณครูแจ๋วจะพานักเรียนอ่านทบทวนสระอี สระอี นักเรียนเปิดสมุดเลยนะคะ วันนี้คุณครูให้นักเรียนสมุดกลับบ้านไปแล้ว แล้วอ่านตามคุณครูนะคะคำแรกเลย กี กอ อี กี กี กอ อี กี จี จอ อี จี จี จอ อี จี ดี ดอ อี ดี ดี ดอ อี ดี ตี ตอ อี ตี ตี ตอ อี ตี บี บอ อี บี บี บอ อี บี ปี ปอ อี ปี ปี ปอ อี ปี อี อ อี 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 อ อี อี ถ้านักเรียนบรรทัดนี้นะคะ ถ้านักเรียนยังอ่านไม่คล่องหรือไม่ได้ นักเรียนสามารถอ่านได้มากกว่า2รอบนะคะ ต่อไปคำสองพยางค์ อีกา อ อี อี กอ อากา อีกา อีกรอบนะคะ อีกา อ อี อี กอ อากา อีกา จะตี จอ อาจะ ตอ อีตี จะตี จะ ตี จอ อาจะ ตอ อีตี จะ ตี ปี ติ ปอ อีปี ตอ อีติ ปี ติ ปี ติ ปอ อีปี ตอ อีติ ปี ติ เช่นเดิมนะคะ ถ้านักเรียนอ่านยัง ไม่คล่องนักเรียนก็สามารถอ่านสะกดเพิ่มเติมหลาย ๆ รอบได้ บิดา บออีบิ ดออาดา บิดา บิดา บออีบิ ดออาดา บิดา ตาดี ตออาตา ดออีดี ตาดี ตาดี ตออาตา ดออีดี ตาดี จะตี จออะจะ ตออีตี จะตี จะตี จออะจะ ตออีตี จะตี อีกา ออีอี กออากา อีกา อีกา ออีอี กออากา อีกา วันนี้นะคะให้นักเรียนฝึกอ่านสระอีหลาย ๆ รอบจนคล่องนะคะ วันนี้เจอครูแจ๋วแค่นี้สวัสดีค่ะ